สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเย็นนะคะ วันนี้เราก็มา พาทุกคนมาอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังนะคะ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยโดนไถออกไปนะคะ ก็ตรงเนี้ย จะปลูกสับปะรดแทนนะคะ ก็เลยวันนี้มาดูที่ดินแปลงนี้ค่ะ เพราะว่า บังเอิญมีลูกค้าอยากจะดูพื้นที่ภายในนะคะ เนื่องจากเราก่อนหน้านั้นเราส่งภาพมุมสูงไปให้แล้วค่ะ แต่ว่าลูกค้าอยากเห็นภาพจริงๆภายในค่ะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายรูปให้นะคะ ทีนี้ สืบเนื่องจากวันก่อนเนาะเราเคยทำคลิปสั้นไปแล้วค่ะว่า สิ่งที่นักขายหรือนายหน้าจะต้องมีก็คือมี 4M ด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็เลยมาคุยเรื่องนี้กันค่ะว่า 4M มันนั้นเนี่ย รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าแบบว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจ จะรู้อยู่แล้ว หรือบางท่านอาจจะยังไม่รู้หรือรู้แต่ว่ายังไม่ละเอียดมากนะคะ วันนี้เราก็เลยมา ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ว่าสิ่งที่นายหน้าหรือว่าคนขายหรือว่านักขายที่ดินเนี่ยจะต้องมีใน 4M เนี่ยค่ะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ M ที่ 1 เลยก็คือ M Mouth นะคะ M Mouth ก็แน่นอนค่ะ Mouth ก็คือปากเนาะปากเนี่ยก็เอาไว้สื่อสาร เอาไว้พูดจา เอาไว้ให้รายละเอียด เอาไว้ ในการประกาศในการหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่าปากเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าแน่นอนเวลาที่เราจะนำเสนอลูกค้า เวลาที่เราจะโน้มน้าวลูกค้า เราก็ต้องใช้ปากของเรานี่แหละค่ะในการที่เราจะทำให้ลูกค้าเนี่ย มาสนใจที่ดินของเราหรือมาทำ มาปิดการขายประมาณนี้เนาะนี่ก็คือเป็นเรื่องของปากนะคะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านอาจ จะนึกไม่ถึงนะคะ ก็คือว่าแม้ว่าตัวปากเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ใช่เป็นสิ่งไม่ใช่แม้ว่าอะไรจริง ๆ เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ เลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ออกจากปากเรา น้ำเสียงที่ออกจากปากเราอะค่ะ มันมีผลต่อลูกค้าทั้งหมด มันมีผลต่อความรู้สึก มันมีผลต่อการตัดสินใจของลูกค้าทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าเราจะพูดอะไรออกไป เราจะเปล่งน้ำเสียงไปแบบไหนนะคะ มันมีผลทั้งหมดเลยดังนั้นนะคะ คนที่เป็นนักขายอะค่ะเขาก็จะระมัดระวังคำพูดของเขาเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ระมัดระวังน้ำเสียงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าอย่างประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเรนูเองอะค่ะด้วยความที่บางครั้งอะค่ะเราก็จะให้ข้อมูลของลูกค้าไปทั้งหมด ให้ข้อมูลของลูกค้าหมายความว่าให้ข้อมูลทรัพย์ของเราอะค่ะกับลูกค้าไปทั้งหมด แต่เราลืมนึกไปว่าในข้อมูลบางอย่างเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจ ลูกค้าอาจจะเข้าไม่ถึงทำให้บางครั้งพอลูกค้าเข้าไม่ถึงหรือไม่เข้าใจในสิ่งที่เรา นำเสนอหรือในสิ่งที่ให้ไปเนี่ยเขาก็จะเกิดความสับสน เกิดความสับสน เกิดความแบบลังเลอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบว่าในเมาส์แรกใน M แรกคือเมาส์เนี่ยค่ะ นายหน้าทุกคนหรือนักขายทุกคนจะต้องรู้จัก ลูกค้าก่อนอันดับแรกจากนั้นพอเรารู้จักเขาอะค่ะเราก็จะได้ให้คำพูดที่ดีสิ่งที่ออกจากปากเราก็จะเป็นสิ่งที่ลูกค้าพึงพอใจเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะคะนี่ก็คือ M ที่1เนาะ M ที่2ก็คือ M mind mind ก็คือจิตใจเราก็ต้องมีจิตใจเป็นจิตใจบริการเนาะจิตใจบริการในที่นี้ก็คือว่าเราจะต้องรองรับสามารถที่จะรับรู้ได้ว่า คำว่าบริการเนี่ยค่ะมันเป็นอย่างไรลูกค้าอาจจะมาในหลายๆมุมหรือลูกค้าของเราเนี่ยในบางครั้งอาจจะไม่ใช่เป็นลูกค้าที่ผู้ซื้ออาจจะเป็นนายหน้าด้วยกันหรืออาจจะเป็นผู้รับเหมาแบบนี้ค่ะดังนั้นนะคะการที่เรามีจิตใจที่เป็นจิตใจบริการน่ะเราจะสามารถที่จะเข้าใจเวลาที่อารมณ์เข้ามาแบบไหนเวลาที่เขาต้องการอย่างไรคำพูดที่ไม่ดีมาหาเราอ่ะเราก็จะสามารถแบบมองในมุมดีไปได้ซะทั้งหมดหรือเวลาที่เราไปเจอทรัพย์แต่ละทรัพย์อะค่ะถ้าเรามีจิตใจที่ดีเราก็จะพยายามมองหาข้อดีของทรัพย์นั้นมองหาข้อดีนำเสนอแต่ข้อดีออกไปนะคะจุดด้อยก็หาเรื่องอื่นมากลบจุดด้อยไปเพื่อให้ลูกค้าได้มองเห็นศักยภาพของที่ดินของเรานะคะแน่นอนละค่ะที่ดินหรือว่าบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่ได้ 100% ทั้งหมดถูกไหมคะมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อด้อย ในข้อดีข้อด้อยของที่ดินนะคะมันอาจจะเป็นในส่วนที่ลูกค้าอาจจะชอบก็ได้นะคะลูกค้าอาจจะชอบข้อด้อยของแปลงนี้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราตัดสินแทนใครไม่ได้เรามีหน้าที่นำเสนอเรามีหน้าที่ส่งพลังงานดีๆให้กับลูกค้าเรามีหน้าที่ ทำให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้นะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของ M Mind เนาะ M อันที่3ที่สำคัญมากไปกว่า M ที่1 M ที่2ก็คือเป็นเรื่องของ mood คืออารมณ์ ความรู้สึกอารมณ์ของเราเวลาที่เราไปสื่อสารกับลูกค้าเวลาที่เราไปคุยกับเจ้าของที่เวลาที่เราคุยกันนายหน้าด้วยกันเวลาที่เราประสานงานกับฝ่ายต่างๆค่ะอารมณ์เป็นส่วนสำคัญเลยนะคะเพราะว่า ในที่ดินหนึ่งแปลงเนี่ยเชื่อว่าถ้าเราโชคดีจริงๆคือเจอลูกค้ารายแรกแล้วชอบแล้วก็ปิดการขายไปเลยเนาะแต่ว่า อาจจะไม่บ่อยที่จะเป็นแบบนั้นแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วในที่ดินหนึ่งแปลงค่ะเราจะเจอลูกค้าหลายๆคนบางแปลงอาจจะเป็น10 20 30เราก็ปิดการขายไม่ได้ไม่ใช่เพราะทรัพย์เราไม่ดีแต่อาจจะเป็นเพราะ มันอาจจะยังไม่ตรงจุดประสงค์ของลูกค้าของเราก็ได้นะคะทำให้แบบบางทีเราต้องควบคุมอารมณ์ของเรา อารมณ์ของเราในที่นี้ก็คืออารมณ์ความ เขาเรียกอะไรอารมณ์ความอยากขายส่วนหนึ่งเนาะอยากขายก็ส่วนหนึ่งอารมณ์เสียใจในกรณีที่โดนปฏิเสธก็ส่วนหนึ่งอารมณ์ที่รู้สึกแบบเศร้าเวลาที่มีคนมาตำหนิที่ดินของเรามีคนมาตำหนิบ้านของเรามีคนมา หมายถึงแบบอาจจะพูดในสิ่งที่เราไม่ได้อยากฟังอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องควบคุมอารมณ์ของเรานะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะ นำที่ดินนำทรัพย์นำอสังหาริมทรัพย์ของเราไปนำเสนอให้กับลูกค้าดังนั้นอารมณ์ของเรามันจะต้องอยู่ในแดนบวกทั้งหมด แดนบวกแดนที่จะสามารถส่งพลังให้กับลูกค้าให้เขาได้สนใจที่ดินของเราเพราะว่าบางครั้งนะคะ ส่วนหนึ่งคือที่ดินดีอยู่แล้วบ้านดีอยู่แล้วทำเลดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าอารมณ์เราไม่ได้เวลาที่เราไปคุยกับลูกค้าบางครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดอารมณ์อีกแบบหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่าลืมนะคะถึงแม้เราจะมองว่าเป็นจุดเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงในเวลาที่เราไปทำการขายอะค่ะ inner จากภายในหรืออารมณ์จากภายในมันก็จะมีส่วนส่งให้ทรัพย์ของเรามันน่าดึงดูดคนเข้ามาหรือน่าดึงดูดคนที่จะซื้อหรือไม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของ mood นะคะหรืออารมณ์เนาะ แล้วก็อันที่4ที่สำคัญมากๆเลยในเรื่องของการขายหรือในเรื่องของ นักขายที่ดินนักขายอสังหาริมทรัพย์ก็คืออันที่4คือ M manner คือ มารยาท มารยาทเนี่ยเป็นมารยาททางการค้าเป็นมารยาททางการขายเป็นมารยาท ทางจรรยาบรรณของ นายหน้าด้วยกันเองอะค่ะมันจะต้องมีนะคะทุกคนจะต้องมีแล้วก็ทุกคนจะต้องทราบด้วยมารยาทที่แท้จริงอะเป็นแบบไหนนะคะยกตัวอย่างเช่น อันนี้เราจะมียกตัวอย่างให้ดูเลยนะคะเพราะว่ามารยาทที่แท้จริงของนายหน้าหรือนักขายอะค่ะบางครั้งเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราต้องมีก็คือเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลของทรัพย์ข้อมูลของเจ้าของที่ดินอย่างเงี้ยค่ะหรือข้อมูลของลูกค้าบางครั้งนะคะเราไม่สามารถจะเปิดเผยได้ทั้งหมดเราจะต้องรู้จักการเก็บความลับแล้วก็รู้ด้วยว่าเราจะพูดตอนไหนหรือเราจะไม่ควรจะพูดตอนไหนจริงๆสิ่งที่ไม่ควรจะพูดควรจะรู้มากกว่าสิ่งที่ควรจะพูดด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจต่ออารมณ์ความรู้สึกของทั้งคนซื้อและคนขายนะคะบางครั้งข้อมูลของคนขายยกตัวอย่างเช่นคนขายเขาแบบรีบร้อนเขามีความจำเป็นเขาอาจจะเอาตัวนี้ไปปิดตรงนั้นเนี่ยค่ะ คนขายไม่จำเป็นหรือว่านายหน้าไม่จำเป็นต้องบอกข้อมูลไปทั้งหมดเพียงแค่บอกว่านี้รีบขายนะมีความจำเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ก็มีเหตุผลร้อยแปดพันประการที่จะไม่จำเป็นจะต้องไปอ้างอิงถึงข้อมูลส่วนบุคคลของใครคนใดคนหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของมารยาทเนาะและอีกส่วนหนึ่งของมารยาทของนายหน้าที่จะต้องมีก็คือไม่ควรจะล้ำเส้นหรือไม่ควรจะข้ามเส้นซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าในปัจจุบันนะคะด้วยความที่มีการแข่งขันที่เยอะการแข่งขันที่เยอะในที่นี้ก็คือแข่งขันการขายแข่งขันการที่จะนำเสนอแบบนี้ค่ะทำให้นายหน้าบางท่านนะคะอาจจะลืมมารยาททางธุรกิจไปนะคะอาจจะแบบว่าสมมุติว่าที่ดินแปลงนี้เราได้มาจากนายกอไก่อยู่ๆปุ๊บเราอาจจะมีความโชคดีไปรู้จักที่ดินแปลงที่นายกอไก่เอามาเสนอให้เราตั้งแต่แรกทำให้แบบเราอาจจะมองข้ามกอไก่ไปว่าเอ้ยในเมื่อฉันรู้จักเจ้าของที่ดินแล้วฉันก็ไม่จำเป็นต้องติดต่อผ่านกอไก่แล้วฉันก็ตัดกอไก่ออกไปอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเป็นมารยาทที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของนายหน้าด้วยกันนะคะแต่ว่า เราก็ไปห้ามไม่ได้แต่เพียงแต่เราบอกได้เลยว่าอะไรที่มันควรจะเป็นอะไรที่มันไม่ควรจะเป็นนะคะ อย่างกรณีเมื่อกี้ค่ะถ้าเรามีมารยาทที่แท้จริงหรือเราทำตามกฎระเบียบที่แท้จริงเราถึงแม้เราจะไปรู้จักเจ้าของทีหลังเนาะเราก็ควรจะให้สิทธิ์ กอไก่ได้มาร่วมในการขายกับเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของมารยาทเนาะสิ่งนี้คิดว่าเรียนไปคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยสำหรับการขายเลยที่ก็ว่าได้นะคะแต่โอเคแหละบางครั้ง ในมุมมองของเราเราอาจจะคิดเป็นแบบนี้คนอื่นอาจจะคิดเป็นแอบอีกแบบนึงซึ่งเราก็ไปห้ามความคิดใครไม่ได้แต่ที่สำคัญเราห้ามตัวเราเองเราควบคุมตัวเราเองเรารู้ตัวเราเองว่าเราทำอะไรนะคะถ้ามันอยู่ในกรอบ ความถูกต้องถ้ามันอยู่ในสิ่งที่มัน ควรจะเป็นอ่ะมันก็จะไม่มีอะไรกับเราแต่ว่าถ้าเราในใจเราหลายๆหวังว่าสิ่งที่เราคุยในวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะก็สรุปกันว่า 4M ที่นักขายควรจะต้องมีหรือ 4M ที่นัก ในหน้าอสังหาควรจะต้องมีก็คือ M แรกคืออะไรคะ M mouth เนาะ mouth อันที่2 mouth ก็คือปากนะคะพูดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์พูดในสิ่งที่จะทำให้ ลูกค้าพึงพอใจพูดในสิ่งที่จะทำให้ ทรัพย์ของเรามันมีมูลค่ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ2 M ที่2ก็คือ M mind คือจิตใจจิตใจของเราก็ต้องเป็นจิตใจที่ดีมีพลังในแง่บวก มองถึงสิ่งดีๆมองทุกๆสิ่งให้มันเป็นโอกาสนะคะเราก็จะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในวงการนี้ได้นานนะคะ M ที่3คืออะไรเอ่ย M1 Mouth M2 Mind M3 ก็คือ ลืมแล้ว จะเป็น M ที่4แล้วกันนะคะ M ที่4คือ man นี่ก็คือมารยาทเนาะมารยาทนี่ก็คือเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่จะทำให้เราอยู่ในแวดวงนี้ได้ยาวนานแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะทำให้เราอยู่ในนอกจากอยู่ในแวดวงได้นานแล้วแล้วก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขไม่โดนเอาเปรียบนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของ M ที่4นะคะส่วน M ที่3 Mind Mouth Mind Mouth Manner แล้วก็อีกอันนึงลืมไปแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวใครฟังได้แต่แรกมาเฉลยด้วยนะคะว่า M อีก M หนึ่งมันคืออะไรนะคะก็ลองดูนะคะฝากติดตามเพจไว้ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่สนใจที่ดินในเขตบ้านฉางเขตพลาเขตนิคมพัฒนาหรือในเขตระยองแปลงไหนแปลงเล็กแปลงใหญ่ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันสวัสดีค่ะ แต่ก่อนจะจากไปนะคะก็ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ที่ดีในอันนี้อยู่ในแปลง32ไร่นะคะ32ไร่ที่นิคมพัฒนาเนาะซึ่งแปลงนี้เริ่มแรกเดิมทีจะเป็น ป่ายางพาราทั้งหมดเลย32ไร่เลยค่ะแต่ว่า พอเราจะขายปุ๊บเนี่ยเราก็มองว่าเอ้ยถ้ามันเป็นป่าอยู่แบบนั้นเนี่ยเวลาลูกค้ามาดูเนี่ยเขาจะไม่เห็นภาพนะเขาก็จะมองไม่รู้ว่าระดับดินมันจะเป็นอย่างไรดินข้างล่างจะเป็นอย่างไรเขาจะทำอะไรได้บ้างแบบนี้ค่ะเราก็เลยตัดสินใจที่จะเอาต้นยางออกก็คือ ตัดต้นยางทั้งหมดแล้วก็ ขุดลากยางออกไปเลยค่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นที่โล่งแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ในช่วงโควิดสักปี2ปีอะค่ะหลังจากนั้นค่อยๆมีผู้รับเหมาอะค่ะ มาขอเช่าเพื่อจะปลูกมันสำปะหลังจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆคือได้รักษาหน้าดินด้วยแล้วก็มีคนดูแลสวนตรงนี้32ไร่ให้เราด้วยค่ะล่าสุดนะคะเขาก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นปลูกมันส่วนหนึ่งน่าจะเกือบทั้งหมดเลยเอ้ยไม่ทั้งหมดนะคะประมาณเกือบ2ใน3ส่วนแล้วก็ที่เหลือตรงกลางตรงนี้ค่ะก็ไถแล้วก็น่าจะปลูกกำลังจะปลูก สับปะรดนะคะซึ่งเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ ในเราเรียกว่าเป็นในสวนแล้วกันนะคะเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยตรงนี้นะคะก็จะประมาณนี้ นี่เลยค่ะจริงๆดูเหมือนมันจะเล็กเนาะแต่ว่ากว่าเราจะเดินไปตรงนั้นก็ไกลเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดินมาแล้วก็มีบ้านพักตรงนี้หนึ่งหลังนะคะตรงนี้เท่ากับเป็นบรรยากาศภายในไร่32ภายในแปลง32ไร่ของเรานะคะ ก็ได้อย่างนี้เลย นี่เลยอ๋อ มาสรุปกัน 4M เมื่อกี้ก็จะมี M mouth ก็คือปากนะคะ M ที่2ก็จะเป็น M mood เนาะ mood ก็คือเป็นอารมณ์ใช่ไหมคะแล้วก็ M ถัดมาก็จะเป็น M mind M mind ก็เป็นเรื่องของจิตใจนะคะเราต้องมีจิตใจที่ดีจิตใจในแง่บวกประมาณนี้ค่ะแล้วก็ M สุดท้ายก็คือ manner ก็คือเป็นเรื่องของมารยาทนะคะที่เราจะต้องมีมารยาททางธุรกิจมารยาททางสังคมมารยาททางหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการขายของเรานะคะก็หวังว่าวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ นี่แหละค่ะเป็นที่ดิน32ไร่ที่อยู่ในนิคมพัฒนานะคะตรงนี้ก็จะมีเป็นทางเข้าได้ด้วยนะคะแต่ว่าต้นมันสูง แล้วก็เลยมองไม่เห็นถนนนะคะแต่แปลงนี้ได้ถนนสองฝั่งซึ่งเป็นถนนในนิคมสร้างตนเองก็จะถนนกว้างอยู่ที่ประมาณ25เมตรเลยทีเดียวนะคะเป็นถนนสาธารณะที่กว้างมากแต่ว่าโซนนี้บางถนนบางช่วงยังไม่ได้ขยายยังคงทำแค่ให้รถผ่านเข้าออกคือประมาณ 6-8 เมตรค่ะแต่ว่าช่วงถนนจริงๆเนี่ยเขากว้างถึง25เมตรเลยทีเดียวนะคะในเขตนิคมสร้างตนเองหรือว่าในนิคมพัฒนานะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศตอนเย็น แบบนี้เลย อันนี้จะเป็น ในแปลง32ไร่เนาะก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เห็นวิวภูเขานิดหน่อยแล้วก็อากาศดีมากลมพัดเย็นๆสบายเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ก็พาทุกคนมารับลมตอนเย็นกันนะคะก็หวังว่าวันนี้ จะได้ประโยชน์กับทุกท่านมากไม่มากก็น้อยนะคะ ก็สรุปรวมอีกทีหนึ่งก็คือว่าวันนี้เราคุยเรื่อง 4M เนาะสำหรับ นายหน้าหรือสำหรับนักขายค่ะก็จะมี M แรก สรุปอีกที M แรกคือเป็น M mouth คือปากนะคะ M ที่ 2 ก็คือ mood ก็คืออารมณ์ควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะ แล้วก็ M ที่ 3 ก็จะเป็นอารมณ์ไม้คือจิตใจ มีจิตใจที่ดี มีจิตใจที่ มุ่งไปที่ความสำเร็จ มุ่งไปที่การปิดการขายประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ M manner มารยาทนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องเคารพกฎกติกามารยาททางธุรกิจทางอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะคะหวังว่า อันนี้จะได้ประโยชน์บ้างไม่มาก